มันไม่ทำงาน ทำไม เอ้ยนาย ต้องการอะไรเปล่า แปลผิดไงขออภัยด้วยนะ อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อ โอ้ย ได้คู่มือใหม่อีกอันซะด้วย โอเค อะไรต้องการโน้ตบุ๊กเหรอ โอเค โอเค ข้างนอก หลังจากที่โง่ตั้งนานผมก็รู้ว่าต้องไปทางไหน โอเค เราพอจะรู้แล้ว ก่อนอื่นขอขุดกำแพงสักหน่อย เดี๋ยว ขุดกำแพงเสร็จแล้วก็ไป อุ๊ย โอเค ต้องไปทางไหนต่อนะ โน้ตบุ๊ก โอเค โน้ตบุ๊กอยู่ตรงนั้น โอเค เรารู้ได้ต้องไปทางไหน ไปกันโลด ลองเหมียวโชว์ไปหนึ่งกลุ่ม ช่วงแวบ ไปไป ต้องจบภายในเดือนนี้ ช่องอื่นจบหมดแล้ว เหลือช่องผมช่องเดียว <laughs> ไปไปไป ต้องเอาโน้ตบุ๊กใช่ไหม โน้ตบุ๊กใสวะ โอเค รอแป๊บ ขอเวลาสักครู่นะฮะ โอเค เรามาที่ห้องสมุดห้องหนึ่งก็เดี๋ยว เราจะเล่นจบภายในเดือนนี้ให้ได้ โอเค นี่อะไรเอ่ย สมุดเยอะจัง อุ๊ย โน้ตเพลง เฮ้ย ด็อก ฉันต้องการกุญแจความปลอดภัย โอเค โอเค กุญแจทำอะไรวะ โอเค ไปไหนอีก อุ๊ย ไม่นะ เขาเดี้ยงแล้ว เฮ้ย โอเค เก็บโน้ตเพลง โอเค ก็คือต้องไปที่ที่มีโลโก้ฟ้าอย่างนั้นหรือ โอเค เจอแล้วอีกหนึ่งที่ ชวบ ฉันจะเป็น Assassin's Creed น้องแมวเป็น Assassin นะหรอ โอ้ย เล่นอะไรไม่รู้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเร็วๆ โอเค ตรงไหนมีโลโก้สีฟ้าใช่ไหม โอเค ซึ่งจำได้ว่าตรงนี้ผมมาแล้วรอบหนึ่งไหม โอเค เขาบอกว่าต้องการโน้ตบุ๊ก โอเค แชบแชบแชบขอป่วนในบ้านแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมต้องไปหาบาร์เทนเดอร์แมนก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวสักครู่นะ พอดีผม ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เดี๋ยวตัดจบก่อนนะ